สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ 6 ตอนที่ 9 หม้อไฟสุดหรูใส่วัตถุดิบชั้นเลิศ part 2
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
ที่ห้องบอส มีครอบบ้าตัวเบ้งสีแดงอมม่วงที่น่าจะยาวถึง 20 เมตรจำนวน 3 ตัวเลื้อยพันกันอยู่ คุณเอลแลนบอกว่านั่นคือคิงคิมสันแอฟสินะครับ ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นตัวจริง เป็นครั้งแรกเหมือนกัน คุณเอลแลนพึมพำอย่างนั้นระหว่างที่จ้องคิมคินสันแอฟด้วยความตกตะลึงอยู่ข้างๆมุคุดะ เป็นสัตว์อสูรที่แม้แต่คุณเอลแลนยังเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก พอลองวินิจฉัยดูก็พบว่ามันเป็นระดับ S มุคุดะเพ่งมองครอบบ้า ตัวเบ้งที่กำลังส่งเสียงขู่ฟอฟอจากนอกห้องบอส ตัวใหญ่ขนาดนั้นน่าจะกลืนมุคุดะเข้าไปได้ในคำเดียวเลยละ เฮ้ย มี3ตัวพอดีเลยนะ โดราซุย พวกเราโค่นกันคนละตัว คนละตัวสินะ ดีเลย จะไปละนะ ทันทีที่เฟลบอกว่าจะโค่นกันคนละตัว โดราจังกับซุยก็พุ่งออกไป เจ้าพวกนี้มันจริงๆเลย เฟลว่าเช่นนั้น ว่าแล้วเฟลก็ออกตัวช้าไปก้าวหนึ่ง จากนั้นก็ <laughs> เรียกว่าเป็นเวทีให้เฟลกับโดราจังและซุย ได้วาดฝีไม้ลายมืออย่างเต็มที่ ร่างอวบอ้วนของคิงคิมสันแอสที่เป็นคู่ต่อสู้ของเฟล ก็ถูกแยกออกเป็น4ส่วนด้วยการโจมตีจากกรงเล็บจนจบชีวิตลง คิงคิมสันแอฟที่เป็นคู่ต่อสู้ของโดราจังถูกโดราจังซึ่งห่อหุ้มกายด้วยเวทสายฟ้า พุ่งเข้าใส่ร่างอวบเกิดรูขนาดใหญ่3รูก่อนจะจบชีวิต ส่วนคิงคิมสันแอสที่เป็นคู่ต่อสู้ของซุย โดนกระสุนกรดจนหลอมละลายตั้งแต่ส่วนหัวของร่างอวบจนถึงท่อนล่างและจบชีวิตลง ถึงจะเป็นศัตรูแต่พอถูกเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวก็รู้สึกสงสารขึ้นมาเลยแฮะ เจ้านายดูสิดูสิมีเนื้อชิ้นเบอร์เริ่มตกลงมาด้วยละพอมองตามที่ซุยกล่าว ก็พบว่าคิงคิมสันแอสที่ซุยโค่นได้ drop เนื้อชิ้นโตออกมา โอ้โห ใหญ่ชะมัดเลยแฮะ เจ้านี่น่าจะหนักท้องน่าดู เนื่องจากเป็นสัตว์อสูรระดับ S จึงน่าจะ drop หินเวทมนต์ด้วย โอ้โห มีด้วยละใหญ่พอตัวเลยแฮะพอลองค้นหาบริเวณใกล้ๆกับที่มีเนื้อตกอยู่ก็พบหินเวทมนต์ทรงกลมสีแดงมุคุดาจึงเก็บมันขึ้นมาก่อนที่คุณเอลแลนจะบอกว่าคุณมุคุดาของ drop ส่วนที่ท่านเฟลกับโดราจังโค่นได้มีหนังกับฟันแล้วก็หินเวทมนต์ครับมุคุดาก็บอกว่าโอ้หนังชิ้นเบ้อเริ่มเลยนะครับนี่ทางนี้มีกล่องสมบัติด้วยเสียงของเฟลดังขึ้นเช่นนั้นพอเข้าไปใกล้ก็พบว่าข้างผนังมีกล่องไม้ที่ธรรมดาจนดูไม่ออกว่าเป็นกล่องสมบัตินี่เป็นกล่องสมบัติงั้นเหรอมุคุดากล่าวถามเฟลก็บอกว่าวินิจฉัยแล้วไม่ผิดแน่ก่อนที่มุคุดาจะถามว่ามีกับดักหรือเปล่าเฟลก็บอกว่าเห็นว่ามีหลุมพรางด้านหน้ากล่องจะทำงานในเวลาเดียวกันกับที่กล่องถูกเปิดนะเฟลบอกแบบนั้นแงะหลุมพรางงั้นเหรอที่ผ่านมามีแต่กับดักที่ติดตั้งเอาไว้กับตัวกล่องสมบัติเองจู่ๆก็มีหลุมพรางโผล่มาเนี่ยนะพวกมุคุดะมี skill วินิจฉัยจึงช่วยได้มากแต่ถ้าเปิดกล่องด้วยความไม่ระมัดระวังกับดักที่ติดตั้งเอาไว้กับตัวกล่องสมบัติแล้วตกลงไปในหลุมพรางก็ดูไม่จืดและถ้างั้นจะเปิดแล้วนะเนื่องจากมุคุดะอยู่ข้างผนังเขาจึงเว้นระยะห่างเล็กน้อยแล้วใช้หอกเปิดกล่องสมบัติเพื่อความแน่ใจมุคุดะเกี่ยวปลายหอกเข้ากับตัวยึดโลหะแล้วปลดตัวล็อกอย่างระมัดระวังก่อนจะเปิดกล่องสมบัติและทันทีที่เปิดกล่องสมบัติหลุมบนพื้นด้านหน้ากล่องสมบัติก็เปิดออกผ่านไปครู่หนึ่งพื้นก็กลับสู่สภาพเดิมแต่เพื่อความไม่ประมาทมุคุดะจึงไม่ไปยืนอยู่ตรงนั้นพอมองเข้าไปในกล่องสมบัติมุคุดะก็ต้องเผลอร้องออกมาทองแท่งเหรอครับ1 2 3มีทั้งหมด10แท่งไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับเนี่ยคุณเอลแลนกล่าวเขาเห็นทองคำแท่งเปล่งปลั่งแล้วก็คลี่ยิ้มทองคำแท่งวางซ้อนกันชวนให้รู้สึกว่าเป็นสมบัติพวกมุคุดะเก็บรวบรวมทองคำแท่งแล้วเดินลงบันไดเพื่อมุ่งหน้าสู่ชั้นถัดไปต่อไปก็เป็นชั้น undead ชั้นสุดท้ายเสียทีชั้น undead ชั้นสุดท้ายแล้วนะครับครับตอนที่ผู้พิชิตคราวก่อนผ่านไปเห็นว่ามี Lich ปรากฏตัวด้วยแต่ใช่ว่าจะเป็นอย่างนั้นเสมอไปนะครับพูดตามตรงแล้วจะปรากฏออกมาก็ไม่แปลกอะไรตั้งสติไว้นะครับมุคุดะพยักหน้าให้กับคำพูดของคุณเอลแลนเช่นนั้นเขาประทับตาประทับศักดิ์สิทธิ์ให้กับทุกคนเรียบร้อยการเตรียมพร้อมเต็มพิกัดแต่ไม่ว่าอย่างไรที่นี่ก็คือชั้นที่ 26 เป็นเขตลึกสุดของ dungeon นี้จากที่ได้ฟังมาก่อนหน้านี้เหมือนจะมี undead หลากหลายสายพันธุ์ปรากฏตัวตั้งแต่กูไปจนถึง Wraith และ Lich แต่นั่นก็เป็นข้อมูลของนักผจญภัยที่พิชิต dungeon นี้ได้เมื่อเกือบ200 ปีก่อนหน้าจึงยืนยันไม่ได้ไม่รู้ว่าจะมีอะไรออกมาบ้างสิ่งที่เผชิญหน้าเป็นอย่างแรกคือกลุ่มกูและมัมมี่เฟลกับโดลาจังและซุยจู่โจมทันทีคุณเอลแลนบอกว่ามัมมี่สามารถบังคับผ้าพันแผลที่พันตัวอยู่ได้อย่างอิสระระวังตัวด้วยนะครับคำเตือนของคุณเอลแลนลอยมาเช่นนั้นแต่พวกเฟลก็แข็งแกร่งทุกคนโค่นพวก undead ได้อย่างสวยงามเหมือนอย่างเคยโดลาจังอันตรายคุณเอลแลนตะโกนขึ้นพร้อมกับถลาออกไป จากนั้นก็ชัวศีรษะของมัมมี่ลอยคว้างกลางอากาศก่อนจะกลิ้งโคโลโคโลมัมมี่อาศัยช่องว่างตอนที่โดราจังสู้กับกูทำท่าจะจับตัวโดราจังด้วยผ้าพันแผลคุณเอลแลนจึงตัดศีรษะของมันคิดจะเอาผ้าพันแผลสกปรกนั้นมาแตะต้องตัวโดราจังหรือสมควรตายแล้วพวกชั้นต่ำที่ทำให้โดราจังต้องแปดเปื้อนผมจะพิพากษามันเองครับเป็นความคิดที่ดีเอาตามนั้นแหละแบบนั้นแหละดี ตัดสินใจแล้วว่าจะฆ่า undead ในชั้นนี้ให้หมดคุณเอลแลนกล่าวเช่นนั้นดวงตาของคุณเอลแลนน่ากลัวชะมัดแล้วคุณเอลแลนก็โจมตีดังฟุบฟับฟุบฟับนี่โดราระวังตัวน้อยไปหน่อยนะเฟลกล่าวขึ้นเช่นนั้นโดราจังก็ตอบกลับไปว่าชิหนวกหูรู้แล้วนะโดราจังเองก็รู้ว่าตัวเองระวังตัวไม่ดีพอมุคุดะไม่ได้พูดอะไรไปมากกว่านั้นแต่โดราจังก็โจมตีพวก undead หนักขึ้นเหมือนกำลังโกรธหัวฟัดหัวเหวียงจากนั้นก็นะจะว่าไงดีล่ะจาก trio ที่มีเฟลโดราจังและซุยก็มีคุณเอลแลนเสริมเข้ามาเป็น quartet กลายเป็นกลุ่มสุดอันตรายสำหรับสัตว์อสูรที่เผชิญหน้าทุกคนโจมตีอย่างไม่ปราณีที่ห้องระหว่างทางมีลิสที่ยิงเวทมนต์ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแต่พอถึงมือของ quartet ก็ไม่ต่างอะไรจากหนอนแมลงส่วนมุคุดะแค่ตามทุกคนไปเก็บของ drop ก็เต็มกลืนแล้วในที่สุดพวกเขาก็เดินขบวนมาจนถึงห้องบอสชั้นที่ 26 ภายในนั้นนั่นคือลิสนะครับแต่มีแค่ตัวที่อยู่กึ่งกลางที่ต่างออกไปนิดหน่อยนะสิ่งที่อยู่ในห้องบอสคือลิชจำนวน 5 ตัวลิชมีร่างกายผอมโกรกมีแต่กระดูกกับหนังดวงตาลึกโหลสวมเสื้อคลุมสีดำขาดวิ่นแต่มีแค่ลิชที่อยู่ใจกลางเท่านั้นที่มีเรือนผมยาวสีขาวและสวมมงกุฎสีทองมนบนศีรษะเป็นไปไม่ได้นั่นมันไม่สิแต่ว่า พอเห็นลิสที่สวมมงกุฎที่อยู่ตรงกลางคุณเอลแลนก็เปลี่ยนสีหน้าโฮ Emperor Lich จักรพรรดิอมตะหรือเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อดีเฟลมองเข้าไปแล้วเอ่ยขึ้นพร้อมกับแลบลิ้นเลียริมฝีปากเช่นนั้น เป็น Emperor Lich จริงๆด้วยสินะครับจากที่คุณเอลแลนว่ามาดูเหมือน Emperor Lich จะเป็นประเภทสูงสุดของ Lich เป็นสัตว์อสูรเทียบเท่าระดับ S ที่ใช้เวทมนต์ขั้นสูงพอมองเข้าไปในห้องบอสก็สบตากับดวงตาลึกโหลของ Emperor Lich เห็นเช่นนั้นมุคุดาก็ขนลุกชูชันไปทั่วร่างเมื่อกี้ทางนั้นแสยะยิ้มสินะ Emperor Lich นั้นเห็นมุคุดะแล้วยิ้มด้วยละถ้าพวกมุคุดะไม่เข้าไปข้างในสัตว์อสูรที่อยู่ในห้องบอสจะไม่สังเกตเห็นไม่ใช่เหรอที่ผ่านมามันเป็นแบบนั้นพอเข้าไปข้างในก็จะรับรู้ว่าเป็นศัตรูและโจมตีครั้งแรกทั้งที่เป็นอย่างนั้นแต่ Emperor Lich กลับเห็นมุคุดะแล้วยิ้มออกมาสังเกตเห็นพวกมุคุดะจริงๆด้วยสินะเป็นคู่ต่อสู้ขั้นสูงที่น่าจะรับมือได้ยากอย่างบอกไม่ถูกเจ้านั่นสังเกตเห็นพวกเราอยู่นะเฟลก็กล่าวขึ้นเช่นนั้นมุคุดะจึงบอกว่า เป็นงั้นจริงด้วยสินะ บอสน่ะจะรับรู้ว่าคนเป็นศัตรูก็ต่อเมื่อเข้าไปห้องบอสไม่ใช่เลยครับ คุณเอลแลนก็บอกแบบนั้น เฟลจึงบอกว่านั่นเป็นเรื่องปกติใน dungeon แบบนี้ แต่ก็มีอยู่บ้างเหมือนกันที่เป็นสัตว์อสูรที่ผิดแผกออกไปนะพอได้ฟังที่เฟลพูด คุณเอลแลนก็ตะลึงงัน หมายความว่าทันทีที่เข้าไปในห้องก็จะถูกโจมตีด้วยเวทมนต์สินะครับ คุณเอลแลนกล่าวถาม เป็นไปตามที่คุณเอลแลนว่า เนื่องจากสังเกตเห็น Lich พวกนั้นจึงไม่น่าจะมองข้ามโอกาสที่ดีที่สุดไป แต่เฟลก็บอกว่าไม่ต้องกังวลข้าจะกางเขตแดนให้ทุกคนอย่างแน่นหนา ถ้าเป็นระดับ Emperor Lich ยิงมาแล้วก็น่าจะเป็นเวทมนต์ชั้นสูง แต่ก็ทนได้ราว10 ลูก เวทมนต์ขั้นสูง 10 ลูก คุณเอลแลนพึมพำ เฟลก็บอกว่าจัดการเจ้านั่นให้เรียบร้อยในระหว่างนั้นก็พอ หรือว่า10 ลูกมันน้อยเกินไปหรือ พอเฟลพูดเป็นเชิงท้าทาย ก็มีโทรจิตคัดค้านมาจากโดลาจังและสุยว่า ฮะ10 ลูกน่ะมันมากเกินไปแล้วเฟย จะว่าไปเวทมนต์ของเจ้าพวกนั้นน่ะไม่มีทางโดนตัวข้าหรอกเฟย ใช่แล้วลุงเฟล ซุยไม่แพ้เจ้าตัวนั้นหรอกนะ จะโค่นให้ได้เลย ดูเหมือนโดลาจังกับซุยจะมีแรงใจเต็มเปี่ยม แม้จะเห็น Emperor Lich แล้ว ต้องมีแรงใจอย่างนั้นสินะ จริงด้วย เจ้าจะเป็นตัวเกะกะ เพราะฉะนั้นห้ามเข้ามา เอลฟ์ จะเอาอย่างไร จะตามมาไหมเฟล บอกกับมุคุดะและถามคุณเอลแลนเช่นนั้น นี่ทำเหมือนมุคุดะเป็นไอ้ห่วยอยู่คนเดียวเลยนะ ไม่สิ มุคุดะก็เข้าใจว่าตัวเองจะกลายเป็นตัวเกะกะ แม้แต่ตัวเองก็ยังรู้ตัวว่าตัวเองอ่อนแอที่สุดในกลุ่ม แต่ว่านะ ไม่ต้องพูดออกมาตรงๆว่าเป็นตัวเกะกะแบบนั้นก็ได้นี่นา พูดให้มันถนอมน้ำใจกันหน่อยสิ เอาเถอะ เรียกร้องแบบนั้นกับเฟลไปก็เปล่าประโยชน์ ตัดสินใจแล้วว่าจะไปครับ ผมอายุขนาดนี้แล้วทำงานเป็น guild master ด้วย คิดว่าคงไม่มีหวังจะได้ up level ไปมากกว่านี้ แต่ถ้าคู่ต่อสู้เป็น Imperial Lich นั้นแล้วก็พอมีหวังว่าจะ up level จากคู่ต่อสู้ครั้งนี้แล้วครับ ท่านเฟลจะกางเขตแดนให้ผมด้วยสินะครับ คุณเอลแลนกล่าวเช่นนั้น เฟลก็บอกว่า ได้สิ เอาละข้ากางเขตแดนให้โดลา ซุย และเอลฟ์นั่นแล้ว เช่นนั้นก็ไปกันเถอะ สิ้นเสียงของเฟล โดลาจังกับซุยและคุณเอลแลนก็บุกเข้าไปในห้องบอส Lich ทั้งหลายที่รออยู่ยิง fireball จำนวนมากออกมา fireball ลูกใหญ่พิเศษถูกยิงมาจาก Emperor Lich เข้าใส่เฟลซึ่งแข็งแกร่งที่สุด ทั้งเฟล โดลาจังและซุย และคุณเอลแลนต่างก็หลบพ้นอย่างสวยงาม แล้วทุกคนก็โจมตี Lich แทบจะในเวลาเดียวกัน เวทมนต์ของพวกเจ้าน่ะ จะไปโดนได้ยังไงกัน เอานี่ไปกินซะไฟ โดลาจังกล่าวเช่นนั้น แล้วเสาน้ำแข็งแหลมคมก็ล่วงกราวจากด้านบนของ Lich Lich สองตัวถูกเสียบด้วยเสาน้ำแข็งแหลมคมที่โดลาจังปล่อยออกมา พวกมันส่งเสียงร้องเป็นครั้งสุดท้ายและสลายไป การโจมตีแบบนั้นน่ะไม่โดนซุยหรอกนะ เพราะซุยน่ะแข็งแกร่งยังไงเล่า ซุยกล่าว แล้วกระสุนกดของซุยก็ถูกยิงใส่ลิสร่างที่มีแต่หนังหุ้มกระดูกละลายไปพร้อมกับเสื้อคลุมที่ห่อหุ้มกาย เมื่อโดนกระสุนกดลูกใหญ่ของซุยลิสที่ร่างกายหลอมละลายก็สลายร่างไป ผมเองก็สู้ได้นะครับ สิ้นเสียงเช่นนั้นของคุณเอลแลนลิสก็ถูกฟันขาดสะพายแลงด้วยดาบมิทริลคู่ใจของคุณเอลแลนร่างกายท่อนบนเลื่อนตกลงมาในแนวทะแยงลิสส่งเสียงร้องได้ไม่ทันไรก็สลายไปเจ้าเป็นคู่ต่อสู้ของข้าหรือเฟลกล่าวเช่นนั้นว่าแล้วเขาก็สะบัดเท้าหน้าด้านขวาโจมตีด้วยกรงเล็บเป็นเรื่องน่าตกใจที่ Emperor Lich ป้องกันไว้ได้ด้วย barrier คล้ายกับโล่สีเทาโปร่งแสง ใช้เวทเขตแดนได้ด้วยงั้นหรือขอชื่นชมที่ป้องกันการโจมตีด้วยกรงเล็บของข้าไว้ได้แต่แบบนี้หลับเป็นยังไงเฟลกล่าวว่าแล้วเขาก็สะบัดเท้าหน้าด้านซ้ายขวาโจมตีด้วยกรงเล็บใส่เขตแดนของ Emperor Lich เขตแดนที่ต้านทานการโจมตีต่อเนื่องไม่ไหวก็เริ่มมีรอยร้าวจากนั้นก็เปรี้ยงเขตแดนของ Emperor Lich แตกละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยตายไปซะสิ้นเสียงตะโกนของเฟลเช่นนั้น Emperor Lich ที่ไหลเกาะกำบังแล้วก็รับการโจมตีจากกรงเล็บของเฟลเข้าไปเต็มๆมันส่งเสียงร้องโหยหวนดังลั่นแล้วหายไปมุคุดะรอให้การต่อสู้กับพวกลิสสิ้นสุดลงแล้วจึงเข้าไปในห้องบอสก่อนที่จะถามว่าจบแล้วสินะเฟลก็ตอบว่า ว่าแล้วเชียวของ drop ของลิสมีแต่หินเวทมนต์เหรอเนี่ยคุณเอลแลนกล่าวใช่แล้วของ drop ของลิชมีแต่หินเวทมนต์อย่างไรเสียก็เป็นระดับ A หินเวทมนต์เป็นของอย่างเดียวที่ drop undead มีของ drop น้อยขี้เหนียวเกินไปแล้วนะคุณเอลแลนบอกว่าก็เพราะเป็น undead นะครับ undead ให้กำไรน้อยแต่ดูเหมือน Emperor Lich ที่ท่านเฟลโค่นไปจะไม่ได้มีแค่หินเวทมนต์นะครับพอได้ยินคุณเอลแลนว่าอย่างนั้นมุคุดะก็ไปตรวจสอบจุดที่ Emperor Lich อยู่จึงพบหินเวทมนต์กับมงกุฎตกอยู่นี่เป็นมงกุฎที่ Emperor Lich สวมสินะครับมุคุดะกล่าวถามคุณเอลแลนก็บอกว่าคิดว่าเป็นมงกุฎของ Emperor Lich ครับผมเคยอ่านจากในหนังสือเห็นว่าพอสวมแล้วพลังเวทจะเพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่งแต่ถ้าใช้มากเกินไปจะจมปลักอยู่กับมงกุฎของ Emperor Lich จนกลายเป็น Lich ไปนะครับคุณเอลแลนกล่าวเช่นนั้นเฮ้ที่ว่าเพิ่มพลังเวทอย่างน่าทึ่งก็ดีอยู่หรอกแต่กลายเป็น Lich เนี่ยไม่เอาด้วยหรอกเอ๊ะที่ว่ากลายเป็น Lich น่ะหมายความว่ากลายเป็นสัตว์อสูรหรือครับมุคุดากล่าวถามคุณเอลแลนก็บอกว่าใช่แล้วครับแต่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อใช้มากเกินไปอย่างที่ว่าเมื่อสักครู่นะครับเพราะฉะนั้นก็มีผู้ซื้อจำนวนมากที่อยากได้ไว้สำหรับเวลาที่จำเป็นต้องใช้ครับจากที่คุณเอลแลนว่ามาถึงจะเป็นของแบบนี้แต่ก็ยังมีผู้รับซื้ออยู่มากมายถึงจะบอกว่าต้องใช้มากเกินไปแต่ถึงขั้นกลายเป็น Lich เลยนะต่อให้เพิ่มพลังเวทได้มากสุดๆมุคุดะก็ไม่เอาด้วยหรอกมุคุดะเก็บหินเวทขนาดใหญ่กับมงกุฎที่ Emperor Lich ทิ้งไว้ใส่ item box จากนั้นคณะของพวกเขาก็ลงบันไดไปที่ชั้น 27 ชั้นสุดท้ายของ dungeon นี้ต่อไปเป็นชั้นที่ 27 แล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดชั้นสุดท้ายจะเป็นไฮดราสินะครับมุคุดะถามคุณเอลแลนแบบนั้นระหว่างที่เดินลงบันได อีกฝ่ายพยักหน้าด้วยสีหน้าเคร่งขรึมก่อนที่จะบอกว่าครับแต่เรื่องของไฮดราผมเองก็เคยอ่านแค่จากในหนังสือจะไหวหรือเปล่านะมาถึงตรงนี้คุณเอลแลนเองก็ดูกังวลอยู่บ้างเหมือนกัน dungeon boss ที่รอต้อนรับอยู่ที่ชั้นสุดท้ายเป็นคู่ต่อสู้มุคุดะเองก็เข้าใจความรู้สึกนั้นอยู่เหมือนกันเฟลบอกว่าไม่ต้องกังวลไปเอลฟ์ก่อนหน้านี้ข้าเคยโค่นไฮดรามาแล้วหลายครั้งแน่นอนว่าข้าทำตามลำพังเวลานี้มีโดราจังกับซุยมาอยู่ด้วยพวกเราไม่มีทางแพ้อยู่แล้วเฟลประกาศขึ้นโดยไม่สนใจความกังวลของคุณเอลแลนเช่นนั้นจากนั้นเฟลก็บอกว่าพอดีเลยโดราจังกับซุยก็จงฟังเรื่องของข้าเสียเรื่องของไฮดราที่จะต่อสู้ด้วยเป็นลำดับถัดไปว่าแล้วเฟลก็ชะงักฝีเท้าระหว่างเดินลงบันไดคงตั้งใจจะให้คุณเอลแลนฟังด้วยเฟลเล่าเกี่ยวกับไฮดราด้วยเสียงพูดโดยไม่ใช้โทรจิตเขาบอกว่าไฮดรามี9หัวถ้าไม่ตัดหัวเหล่านั้นพร้อมกันในคราวเดียวก็จะฟื้นสภาพกลับมาได้เสมอเหมือน setting ของไฮดราที่ปรากฏตัวในเกมเปียบเลยแฮะเอ๊ะแต่ที่ว่าในคราวเดียวเนี่ยเฟลบอกว่าก่อนหน้านี้โค่นด้วยตัวคนเดียวนี่นะแล้วทำยังไงล่ะมุคุดะสงสัยก่อนที่จะถามว่าที่บอกว่าต้องตัด9หัวพร้อมกันเนี่ยตอนที่โค่นได้เฟลทำยังไงเหรอมุคุดะกล่าวถามเฟลเช่นนั้นเห็นว่าในตอนแรกเฟลก็ไม่รู้ว่าต้องตัด9หัวพร้อมกันจึงเสียเวลาไปมากแต่ระหว่างที่สู้ก็เริ่มรู้ตัวว่าต้องตัดหัวพร้อมกันเฟลบอกว่ายิงเวทมนต์ไปที่หัวทั้ง9ในเวลาเดียวกันจนระเบิดตูมนะดูเหมือนจะใช้เวทมนต์สายฟ้าของธนัทสั่งให้สายฟ้าขนาดมหึมายิงใส่ทั้ง9หัวในเวลาเดียวกันเฟลบอกว่าถ้าจะทำก็ไม่มีเรื่องที่ทำไม่ได้แต่ปล่อยเวทสายฟ้าออกไปมากขนาดนั้นก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันแต่ที่เฟลบอกว่าถ้าขับเคลื่อนสายฟ้าขนาดมหึมาพร้อมกันก็ไม่มีเรื่องที่ทำไม่ได้ต่างหากล่ะที่มันน่ากลัวเฟลยังบอกอีกว่าคราวนี้มีโดลากับซุยอยู่ด้วยนะคงไม่ต้องใช้เวลามากขนาดนั้นส่วนเอลฟ์ไฮดราเป็นงานหนักเกินไปสำหรับผมครับคราวนี้ขอถอนตัวคุณเอลแลนตอบแบบนั้นเฟลจึงบอกว่า แบบนั้นก็น่าจะดีกว่าส่วนเจ้าก็แน่นอนว่าต้องเป็นผู้รับชมอย่างแน่นอนเฟลหันมาบอกกับมุคุดะเช่นนั้นมุคุดะจึงคิดว่าครับรู้อยู่แล้วนะเขาไม่อยากรับหน้าที่ต่อสู้กับไฮดราหรอกโดลอซุยฟังให้ดีอย่างที่ว่าไปเมื่อครู่ถ้าไม่บดขยี้หัวทั้ง9ของไฮดราในเวลาเดียวกันก็จะโค่นไม่ได้ข้าจะขยี้3หัวตรงกลางโดลา3หัวทางขวาซุย3หัวทางซ้ายเข้าใจนะโอกาสที่จะได้สู้กับไฮดราก็มีไม่ค่อยมากซะด้วยสิไม่มีความเห็นต่างข้ารับหน้าที่3หัวทางขวาสินะจะจัดการให้หนักเลยซุย3หัวทางนี้สินะซุยก็จะพยายามนะ เมื่อได้รับมอบหมายให้จัดการหัวซ้ายขวาของไฮดราคนละ3หัวโดราจังกับซุยก็ฮึกเหิมเต็มที่เช่นนั้นพอเข้าไปในห้องที่ไฮดราอยู่แล้วข้าจะส่งสัญญาณให้บดขยี้หัวของมันพร้อมกันเฟลบอกแบบนั้นเฟลโดราจังและซุยเดินลงบันไดเข้าไปในห้องที่ไฮดราอยู่ ในห้องกว้างขวางที่ถูกห้อมล้อมด้วยผนังสีน้ำตาลมีงูเก้าหัวที่ดูชั่วร้ายลำตัวยาวหลายสิบเมตรนอนขดอยู่หัวทั้งเก้าเห็นเฟลกับโดราจังและซุยที่บุกเข้ามาเป็นศัตรูจึงทำท่าจะโจมตีใส่ทันทีดีละตอนนี้เลยพอเฟลให้สัญญาณเช่นนั้นทุกคนก็โจมตีพร้อมกันตามเสียงของเฟลสายฟ้าขนาดมหึมาจากเวทสายฟ้าของเฟลโจมตีหัวตรงกลางทั้ง3ของไฮดราในเวลาเดียวกันเสาน้ำแข็งแหลมคมจากเวทน้ำแข็งของโดราจังก็แทงทะลุหัวทั้ง3ทางด้านขวาของไฮดราในเวลาเดียวกันส่วนกระสุนกรดขนาดใหญ่ของซุยก็หลอมละลายทั้ง3หัวทางด้านซ้ายของไฮดราในเวลาเดียวกันไฮดราถูกเฟลโดราจังและซุยทำลายหัวทั้ง9ในเวลาเดียวกันจึงล้มลงอย่างไร้เรี่ยวแรงมุคุดะเผลอส่งเสียงร้องออกมาว่าโอ้ไฮดราที่ดูภายนอกท่าทางชั่วร้ายไร้พ่ายนึกว่าจะต้องใช้เวลาสักน้อยอะไรกันเนี่ยจัดการไฮดราได้ในเสี้ยววินาทีเลยเหรอคุณเอลแลนเห็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรวดเดียวจบก็ต้องตกตะลึงพร้อมกับเสียงอุทานเช่นนั้นเอ๊ะไฮดราสลายร่างไปแล้วสิ่งที่เหลืออยู่คือหินเวทมนต์ขนาดใหญ่พิเศษหนังและกล่องสมบัติเปล่งประกายนั่นคงเป็นกล่องสมบัติของ dungeon boss สินะจำได้ว่าตอนล้มเบฮิมอสที่ dungeon เดอลานได้ก็ drop กล่องสมบัติคล้ายๆกันนี่พอลองวินิจฉัยดูก็พบว่ามันคือกล่องสมบัติของ dungeon boss กล่องสมบัติที่นานทีปีหนจะ drop จากการโค่น dungeon boss ไม่มีกลไกอะไรและก็เป็นไปตามนั้นจริงๆถึงจะบอกว่านานทีปีหนจะ drop สักทีแต่สิ่งที่โค่นไปคือไฮดราและมุคุดะก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับช่วงที่มีปัจเจกพิเศษเป็นจำนวนมากอยู่ด้วยหลังจากที่เก็บหินเวทมนต์ขนาดใหญ่และหนังใส่ item box แล้วก็ได้เวลาสนุกกับกล่องสมบัติเอาละจะมีอะไรอยู่ข้างในกันนะแล้วคุณเอลแลนกำลังทำอะไรอยู่นะพอมองหาคุณเอลแลนก็พบว่าเขายังยืนอึ้งอยู่ใกล้ประตูทางเข้าเหมือนยังช็อกไม่หายมุคุดะจึงตะโกนเรียกคุณเอลแลนว่าคุณเอลแลนพอมุคุดะเรียกชื่อเขาก็ได้สติในที่สุดฮะ อะไรกันครับอะไรครับอะไรกันกล่องสมบัติของ dungeon boss ออกมาแล้วนะครับถ้าไม่มาแล้วก็จะเปิดแล้วนะ กล่องสมบัติ dungeon boss เหรอเดี๋ยวครับผมก็จะดูด้วยครับว่าแล้วคุณเอลแลนก็กุลีกุจอเข้ามาคุณเอลแลนกล่าวถามว่านี่คือกล่องสมบัติของ dungeon boss หรือครับถ้าจำไม่ผิดที่เดินลานก็ปรากฏออกมาด้วยนี่นะมุคุดะก็บอกว่าใช่แล้วของที่อยู่ข้างในคือดาบมารที่ว่านะครับคุณเอลแลนจึงบอกว่าเป็นกล่องสมบัติที่เปล่งประกายวาววับเลยนะครับแค่กล่องสมบัติก็รวยเละแล้วคุณเอลแลนกล่าวเช่นนั้นจริงด้วยแฮะกล่องสมบัติของ dungeon boss ที่เดอลานก็เต็มไปด้วยอัญมณีวิบวับถึงจะยังนอนแมะอยู่ใน item box ก็เถอะเอาละกล่องสมบัติคราวนี้จะมีอะไรอยู่ข้างในกันนะถ้างั้นจะลองเปิดดูนะครับพอมุคุดะว่าอย่างนั้นคุณเอลแลนก็พยักหน้าและเมื่อเปิดดูข้างในทุกคนก็ต้องอุทานออกมาพร้อมกันว่าโอ้ นี่มันสุดยอดไปเลย สิ่งที่อยู่ข้างในคืออัญมณีและเหรียญเงินแน่นเอียดจนแทบทะลักออกมา นี่สิถึงจะเรียกว่ากล่องสมบัติ นอกจากนั้นยังมีกระเป๋าผ้าวางอยู่บนเหรียญและอัญมณีอีกหนึ่งใบ หรือว่านี่จะเป็น magic bag ขนาดใหญ่พิเศษ magic bag ขนาดใหญ่พิเศษ ใส่ถุงกระสอบขนาดใหญ่ได้ 300 ถุง โอ้โห เป็น magic bag จริงๆด้วย ไม่ว่ายังไงมุคุดาก็อยากได้ ไว้ให้เฟล magic bag ขนาดกลางที่เขาใช้อยู่ตอนนี้เล็กเกินไป จึงอยากได้ขนาดประมาณนี้ หรือว่านั่นจะเป็น magic bag ครับ น่าจะใช่นะครับ จากการวินิจฉัยของเฟล ดูเหมือนจะเป็นขนาดใหญ่พิเศษ มุคุดะบอกไปโดยยกให้เป็นการวินิจฉัยของเฟลเช่นนั้น ใหญ่พิเศษเลยครับ นั่นมัน คุณเอลแลนอุทานออกมาเช่นนั้น จากที่คุณเอลแลนว่ามา ดูเหมือนว่า 20 ปีมานี้ จะไม่มีใครพบเห็น magic bag ขนาดใหญ่พิเศษ ถ้าเอาไปขายก็น่าจะได้ราคาพอสมควร แต่มุคุดะอยากได้เจ้านี้ เรื่องนั้นไว้กลับขึ้นไปบนดินแล้ว ค่อยปรึกษากับคุณเอลแลนก็แล้วกัน มุคุดะเก็บมันรวมกับของในกล่องสมบัติใส่ใน item box เท่านี้ก็พิชิต dungeon เอเวอริงได้แล้วสินะครับ มุคุดะกล่าวเช่นนั้น คุณเอลแลนก็บอกว่าครับไม่อยากเชื่อเลย เพิ่งเคยพิชิต dungeon ได้เป็นครั้งแรก ก็ตอนอายุปูนนี้ แถมยังเกษียณจากการเป็นนักผจญภัยไปแล้วด้วย คุณเอลแลนกล่าว ด้วยความรู้สึกที่ตื่นเต้น แม้แต่คุณเอลแลนซึ่งเป็นอดีตนักผจญภัยระดับ S ยังไม่สามารถพิชิต dungeon ได้แม้แต่แห่งเดียว ในชีวิตการผจญภัยอันแสนยาวนาน เท่าที่ฟังมาดูเหมือนว่า 100 ปี จะมีผู้พิชิต dungeon ได้1ครั้งเท่านั้น เก็บกล่องสมบัติมาแล้วด้วย ถ้าอย่างนั้นเรากลับขึ้นไปด้านบนกันเถอะครับมุคุดากล่าวเช่นนั้น คุณเอลแลนก็ตอบว่าครับทว่าเฟลกลับบอกว่า ช้าก่อนข้าหิว ข้าด้วย ซุยก็หิวแล้วด้วยนะ รู้สึกว่าโดราจังกับซุยเองก็หิวเหมือนกัน จะว่าไปแล้ว เราก็ค้างคืนกันที่หน้าห้องบอสชั้นที่ 25 ที่ห้องของบอสหลังอาหารเช้านี่นะ จากตรงนั้นก็เดินมาตามชั้นที่ 26 ซึ่งเป็นชั้น undead เรื่อยๆ แล้วมาที่ชั้น 27 อย่างกระตือรือร้น เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้กินข้าวเที่ยง พวกเฟลก็น่าจะหิวแล้ว มุคุดะจึงบอกว่ากินข้าวกันก่อนแล้วค่อยกลับขึ้นไป ดีไหมครับ คุณเอลแลนก็บอกว่านั่นสินะครับผมเองก็หิวแล้วเหมือนกัน ด้วยเหตุนี้มุคุดะจึงเตรียมอาหารอยู่ในห้อง dungeon บอส เฟลเริ่มพูดขึ้นมาว่าเอาเนื้อ โดราจังกับซุยก็เห็นดีเห็นงามด้วย อาหารที่ทำไว้เหลือแค่เทมปุระ อาหารทะเลกับ Golden Black Bull หมักมิโซะ ผลสุดท้ายเลยต้องย่าง Golden Black Bull หมักมิโซะ เอาเถอะ แค่ย่างเท่านั้นเลยไม่เป็นไร มุคุดะเอาเตาเวทมนต์ออกมาย่าง Golden Black Bull หมักมิโซะ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ เฟลกับโดราจังและซุยรวมถึงคุณเอลแลนต่างกำลังรอให้ย่างเสร็จอย่างใจจดใจจ่ออยู่ด้านหลังของมุคุดะพร้อมกับกล่าวเช่นนั้น แต่มุคุดะก็บอกว่ารออีกเดี๋ยวนะเขาตักข้าวใส่จานของทุกคนแล้วโรยกะหล่ำปีขูดฝอยรอไว้ที่ด้านบน เอาละย่างได้ที่แล้วมุคุดะคีบเนื้อหมักมิโซะที่ย่างเสร็จแล้วลงบนกะหล่ำปีขูดฝอย ข้าวหน้า Golden Black Bull หมักมิโซะก็เป็นอันเสร็จสิ้น เนื้อชิ้นใหญ่ ส่วนของมุคุดะกับคุณเอลแลนหั่นเป็นชิ้น กินง่าย แล้วค่อยเสิร์ฟ เอาละ เชิญเลย พอมุคุดะเสิร์ฟให้พวกเฟล ทุกคนก็กินกันกวมกามอย่างรวดเร็ว เฟลบอกว่าอาหารที่ได้กินหลังการต่อสู้เนี่ย มันอร่อยขึ้นไปอีกขั้นเลยละ โดราจังก็บอกว่าอร่อยชะมัดเลย ตามมาด้วยซุยที่บอกว่า อร่อย อาหารของคุณมุคุดะอร่อยจริงๆนะครับ คุณเอลแลนด์ก็กวาดอาหารเข้าปากด้วยรอยยิ้มแล้วกล่าวเช่นนั้นเหมือนกัน ตามมาด้วยมุคุดะที่บอกว่า ข้าวหน้าเนื้อดองมิโซะอร่อยจังเลย พอคิดว่าเหลือแค่กลับขึ้นไปด้านบน ก็รู้สึกว่าอาหารอร่อยขึ้นไปอีกขั้น เฟลกับโดราจังและซุยก็เจริญอาหาร จึงขอเติมมากกว่าปกติ คุณเอลแลนด์ก็ด้วย และหลังจากที่ได้ลิ้มรสข้าวหน้าเนื้อหมักมิโซะแล้ว ก็เหลือแค่กลับขึ้นไปบนดินเท่านั้น ดูเหมือนจะเป็นกลไกการเคลื่อนที่ขึ้นไปด้านบน เมื่อถ่ายพลังเวทใส่วงแหวนเวทที่ปรากฏขึ้น หลังจากโค่นไฮดราได้ ตรงส่วนนี้คล้ายกับดันเจียนเดอลานมาก ทุกคนขึ้นมาบนวงแหวนแล้วนะ มุคุดากล่าวถาม เฟลก็ตอบว่าเรียบร้อย ตามมาด้วยโดราจังที่บอกว่าซุยก็ขึ้นมาแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นผมจะถ่ายพลังเวทแล้วนะครับพอคุณเอลแลนว่าอย่างนั้นเขาก็ถ่ายพลังเวทใส่วงแหวนเวท มุคุดาก็รู้สึกเหมือนตัวเองลอยคว้างอยู่ชั่วขณะหนึ่ง แล้วเขาก็มายืนอยู่บนวงแหวนเวทที่วาดไว้ บนพื้นห้องแคบๆที่ถูกล้อมรอบด้วยผนังหิน พอก้าวออกมาจากวงแหวนก้าวหนึ่งประตูก็เปิดดังครืน แสงสว่างสาดส่องเข้ามาแสบตาจังเลย พวกมุคุดะกลับขึ้นมาบนดิน หลังผ่านไปได้เกือบ1 สัปดาห์พอดี แล้วก็จบตอนที่ 9 ของนิยายเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย